เร็ว กลับมาทำเพลงในรอบหลายปีทั้งทีจะเล่นเบาได้ยังไงคะก็ต้องเล่นใหญ่ไว้ก่อนให้สมกับชื่อดัง พันกรนะคะเพราะเพลงใหม่ของนักร้องดังขวัญใจวัยรุ่นยุค 90 ชื่อเพลงว่าทุกเพลงของฉันยังเป็นของเธอค่ะฟังแค่ดนตรีก็รู้สึกสนุกติดหูแล้วนะคะแถมเพลงนี้ยังได้กูเอกสิทธิ์ค่ะที่เคยร่วมงานกันตั้งแต่สมัยเข้าวงการแรกๆมากำกับ MV ให้ด้วยแต่นี่เป็นแค่ออเดิร์ฟเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเพลงนี้ค่ะเป็นเพลงแรกที่จะปล่อยออกมาให้ฟังกันก่อนอุ่นเครื่องไว้รออัลบั้มใหม่ที่กำลังจะตามมา ซึ่งดัง พันกรตั้งใจกับโปรเจกต์นี้มากนะคะแล้วก็วางแผนมานานด้วยว่าอยากทำอัลบั้มนี้เพื่อตอบแทนพลัง support จากแฟนคลับที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่วันแรกค่ะวันที่ขึ้นแท่นนักร้องล้านตลับจนถึงวันนี้นะคะที่เปิดเผยตัวตนได้เต็มที่ก็เลยจะจัดเต็มนะคะทั้งรวบรวมชื่อเพลงจากทุกอัลบั้มก่อนหน้านี้นำมาแต่งเพลงใหม่ลงทุนค่ะซื้อลิขสิทธิ์ภาพใน MV เก่าๆมารวมไว้นี่เป็นโมเมนต์ซึ้งๆทั้งนั้นเลยนะคะใน MV เพลงใหม่ที่จะเกิดขึ้นค่ะ
คือ MV นี้มันเป็น MV reminding มัน MV ของความคิดถึง แล้วก็เหมือนเป็นการแบบ tribute ให้กับผลงานเพลงที่ผ่านมาของเราด้วย ให้กับนักแต่งเพลงทุกท่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลย ทำเรื่องขอลิขสิทธิ์เอา MV ตั้งแต่อัลบั้มแรกอย่างเงี้ยครับ มาตัดสลับมัน
อ๋อ ก็จะมีอยู่
ทุกเพลงเป็นการใช่เป็นการคนเห็นก็จะนึกถึงภาพนู้นภาพจะเห็นดังหลากหลายใบหน้าอยู่ กว่าจะมาวันนี้ ทุกเวอร์ชัน จริงๆแล้วมันสนุกมากกว่า ไม่ได้มองว่ามันคือความยากหรือมันความง่ายอะฮะ มันคือทำเพลงให้โดนใจเรานั่นแหละ ใช่ไหมฮะคือว่าบางทีแบบถ้ามานั่งคิดว่าจะต้องทำเอาใจทุกคนอย่างเงี้ยมันก็อาจจะยาก แต่ว่าเราทำให้รู้สึกว่าเรามันถูกใจเรามันดีพอสำหรับตัวเราเองแล้วอะไรเงี้ย
งานเพลงหายไปนานนะคะแต่ชื่อของดัง พันกรไม่เคยหายไปไหนเลยยิ่งช่วงไม่กี่เดือนมานี้ค่ะลุยโซเชียลทำเพจ Facebook DK Official ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าจะเอาไว้อัปเดตงานอย่างเดียวนะคะแต่ไปไปมาๆกลายเป็นว่ามีโพสต์มีแชร์ข่าวร้อนๆในสังคมไปด้วยและพอมีการตอบโต้คอมเมนต์แบบแซ่บๆสู้มือชาวเน็ตก็เลยได้คำนำหน้าว่าแม่นายมาเพิ่มอีกค่ะซึ่งดัง พันกรบอกนะคะว่าบางครั้งก็ตอบเองบางครั้งก็เป็นทีมแอดมินค่ะแต่ไม่ใช่ว่าจะตอบเอาสนุกอย่างเดียวนะคะเพราะก็รู้ดีว่าในโลกโซเชียลมีหลายคนมีหลายแบบต่างคนต่างความคิดต่างมุมมองถ้าเจอใครคอมเมนต์มาแรงก็อย่าไปแรงตอบค่ะ
จริงๆแล้วก็ต้องยกเครดิตให้กับแอดมินเราด้วย นะเราก็ต้องมีทีมแอดมินที่ดีที่เข้าใจเราอะไรเงี้ยคือแอดมินก็จะซึมซับความเป็นดังเยอะเหมือนกัน เราอันนี้เป็นสิ่งที่ข้อควรระวังอยู่แล้วที่แอดมินทุกคนจะต้อง พึงสำนึกไว้ตลอดเวลาจะทำงาน ภาษาที่ใช้ก็ต้องให้ภาษาที่มันถูกต้องไม่เป็นภาษาอะไรที่มันรุนแรงหรือไปกระทบกระแทกจิตใจคนอื่นอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น คอมเมนต์ที่มันดูซีเรียสจังเลยอย่างเงี้ยให้มันผ่อนคลายกลายเป็นเรื่องอะไรที่มันแบบเบาบางลงได้อะไรอย่างเงี้ย จะให้ความกระจ่างมากกว่าบางคนเข้าใจอะไรผิดหรือว่าอะไรคอมเมนต์ที่มันแรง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 อย่างเงี้ย เราก็แค่ยิ้มต้องอารมณ์ดีนะเวลาเราทำงาน <coughs> ไม่งั้นเจ๊งหมู่
กระแสมีแล้วเพลงใหม่ก็มีแล้วนะคะหมุดหมายต่อไปคือคอนเสิร์ตค่ะที่ดัง พันกรตั้งใจว่าเป็นอีกโปรเจกต์ที่อยากรีบทำไม่อยากรอเวลาจนหมดแรงเต้นไม่ไหวนะคะเพราะตอนนี้กำลังฟิตสุดๆหลังเจอวิธีลดน้ำหนักที่ healthy และเหมาะกับตัวเองค่ะจนลดความอ้วนที่เคยทำให้เสียความมั่นใจจากช่วงก่อนหน้านี้มาได้ก็พร้อมเต็มที่สำหรับคอนเสิร์ตเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ